มาเลยลูก
1
อย่าโดนหนังยางนะ
2 3 5 6
ผ่อนแรงด้วยลูกไม่ต้องแรง
7 คะแนน ขากลับ7คะแนนแล้ว
กลับไม่ต้องแรงลูกเพราะว่ามันยังไม่สูง
จึ๊บ8
ชิวๆอย่าให้โดนหนังยาง
9 10 11 12
อย่าให้โดนหนังยางนะ
13 14
14 คะแนนแล้ว 14 คะแนนแล้วนะครับทีนี้จะเป็น 25 เซนคะแนนแล้วนะ
อย่าโดนหนังยางนะ
15 16 17
อย่าเล่นนะลูก
18 19 20 21ขากลับขากลับ
ขากลับลูกกลับ
22
อย่าให้โดนหนังยางเป็นใช้ได้
23 24 25 26 27 28
28 คะแนนแล้วไม่เล่นนะครับ28 คะแนนแล้วครับไม่ได้น้อยๆนะ ต่อไปเป็น30 เซนไม่เล่นโอม
เดี๋ยว รอก่อนเดี๋ยวเจ็บขา
ยังให้แม่วัดก่อนเนี่ย
30
บอลไม่มีคนส่งสัญญาณ
ข้ามอย่าโดนหนังยางนะ
29 30 31 32 33 34
อย่าโดนหนังยาง
35ครับ
โอเค กลับมาลูก
36
อุ้ยเดี๋ยว
37 38 39 40
อย่าโดนนะ
41 42เอาละ เริ่ม 42 43
เกือบนะลูก
44 45
อย่าให้บินไหลสิลูกไกลๆหน่อยนิดนึง
46 47 48 49ขากลับ
กลับมาลูก
50
อย่าโดนหนังยาง
51 52 53 54 55 56
ไปแนวไป
56
มาลูกมาอย่าเล่นนะ
57 58 59 60 61 62 63ครับ
กลับมาลูก
64 65 66 67 68 69 70 70คะแนนอ่ะพร้อม
อย่า โดนหนังยางนะลูก
71 72 73 74 75 76 77กับ
กลับมาลูก
78
เฮ้ย
79 80
เฮ้ยอย่าโดนนะลูก
81 82 83
อย่าโดนนะลูก
84 85 86 87 88 89 90 91ครับ 92 93 94 95 96 97 98เอาวะ 99 100 101 102 103 104 105ครับ
กลับมาลูกอย่าโดนนะลูก
เร็วๆเอาเลย106โอ้ย105
105 คะแนน
ไป106 107 108 109 110 111โอ้111 ลืมเลย
คะแนนที่ 60 เซนยังโดนไม่ได้
อ่ะมาเริ่ม
มา
12
112
113 114 15 116 117 118
เอาตั้งหลักดีๆ100ตั้งหลักดีๆ118แล้วไป
ครับ
อย่าให้โดนหนังยางนะลูก
อย่าให้โดนหนังยางลูกมา
19 120 21 22 23 123 124 25เอาละ125
ได้แล้วเริ่ม
26ตรงนี้27
127
28 29
29โดนได้
30 31 32ครับ
กลับกลับลูกกลับ
33
33
34 35 36 37 38 39 139 139 40
โดนได้
41
อันนี้โดนได้นะลูก
42 43 44 45 146
กลับมาลูก
ต่อ47 48 49 50 150 51 52 50 113เอาละ112 53 54
โดนได้ดุโดนได้
ฮึบ55
โอ้ยนะ
6 56 57
ได้156
56
156
57 58มา
โดนหนังยางได้ฟังให้ดีดิโดนหนังยางได้ไม่ต้องกระโดดอีกขอให้กระโดดให้ผ่าน
ให้ผ่าน
157แล้ว
7นะ
158
59 60 61 อึ๊บ62
163
โดนไม่เป็นไรลูก
64 114
164
65
โดนหนังยางได้ลูก
โดนลูกโดนได้
66 67ฮึบ68 9 70 71กับ72 73 74 75 6 75เอาฮึบ
177
177
85 เซนรอบแรกมา
โดนหนังยางได้ลูก
ฮึบ
178
78
179
79 80 81
82 83ที่หลังร้อยหนังยางนี่
เดี๋ยว
183
183
โอ้ใจเย็นใจเย็นเนี่ยเพื่อน
ตั้งหลักให้ดีๆก่อนหนังยางมันแกว่งเห็นป่ะมันจะเสียเปรียบ183
อ่ะ
รอบสองมา
ลูกมาอะไรลูก
184
74
185
85
เนี่ยท่าเนี้ย186
6 87
187
88ฮึบ
189
189เริ่ม
มา
189
90
105 191 เนี่ยอย่าเพิ่งเห็นไหมว่าหนังยาง
91
ไม่รู้คุณน่ะ
มา
92
192
93
เลยครับ
นะ
94
มีคนเหนื่อย ตั้งเรือร้อยยัน มีคนเหนื่อยครับ อะไรนะเนี่ย
เท่าไหร่
เนี่ยแหละ
94 95
195อย่าเพิ่งนะลูกรอให้หนังยางนิ่ง
195
196
97
197เอาน้ำให้พี่กินด้วย198เนี่ยแบบโดดแบบนี้
เออเนี่ยใช่
199อ้าววันนี้ฟาวหนึ่งแล้วนะ198
98เสื้อเขียว ฮึบ
199
99
5 เซนรอบแรกมา
199
200
200
200ถอยไปรอเพื่อนค่อยๆก็ได้ลูกไม่ต้องรีบ200เอามา
เริ่มสูงแล้ว ฮึบ
201
201
อุ้ยเชี่ยกูลืมตอนแหก
ฮึบ
202
202ฮึบ
โอ๊ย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 กี่รอบแล้วกี่รอบแล้ว
ครบแล้วครับ
ครบแล้วออก
202อยู่
202มานาย
เราเหลือ5แล้ว
ไปกินนะ
โอ้ยใหญ่ได้ออก
อย่าใช้มือ ฟาวกี่หนแล้ว
สอง
2 ออก
2 โอ้
202
เหลือ อะไรไม่ได้คนตัวเตี้ยมัดเลย โอ้เขาตัวสูง
โหไม่รอดแล้ว <laughs> ไม่รอด
ออกเหลือกี่คน
สามครับ
202 ละเหลือ3คน
เปิด
นายชื่ออะไรคนกลางอ่ะ ซันครับ ลูกโดนหนังยางได้เขากระโดดสูงมากนะไม่โดนหนังยาง202แล้ว 95 เซนรอบ2เหลือ3คนมา
202แล้วอ่ะ ดักแล้ว202แล้ว
ขอเขาหมู่บ้านไปแล้ว
เนี่ยโดดแบบแหลมอ่ะ 203
203 อึ๊บ โอ้โห อ่ะ
1นะลูก
1มาบูม
มาพี่โอม204
204
อยู่ที่100 205
205
มาพี่แดน
ฮึบ
นี่206
6สูงขึ้นสูงขึ้น 7 207
207
เอากลับมาลูกกลับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเหนื่อย207 100เซนรอบ2
207
100เซนรอบ2 207มา เสร็จฟาวหนึ่งแล้วพี่โอมไปรอ207
1 207 เฮ้ย อ่ะมา
มานะมาน้องซัน
คนละหนึ่งแต้ม208
208ต่อไปอยู่ที่105 เซนมา
ฮึบ
มองยังไม่เห็น
เรียบร้อย
หลุดแล้วพี่โอมมาเดี๋ยวก่อนพี่แหนมมา
ไม่รอด
น้องซันเหลือคนเดียว
เอาเร็ว
209
209อาคากลับ
ขากลับ
เหลือคนเดียวแล้ว
คนเดียวแล้ว
เอาให้ได้ลูก
210
ชึบ
211
211
เก่งมากเลย
อ๊บ
ได้211